สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวพามาทำเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงเกาหลีนะคะ ที่ทำมาจาก แตงกวาลูกเล็กนะคะ อันนี้แตงกวาลูกเล็กนะคะหมิวจะทำเครื่องเคียงสองอย่างนะคะ ทำเครื่องเคียงสองอย่างค่ะ ต้นหอมนี่ก็เอามาจากสวนนะคะ แล้วก็ หัวหอมใหญ่นะคะ แครอทก็เอามาจากสวนนะคะ ดู สดๆจากสวนนะคะ แต่ว่าแตงกวาไม่ได้เอามาจากสวนนะคะ ซื้อเขานะคะ ไปทำกันเลยจ้า หลังล้างเสร็จนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีแครอทหัวหอมใหญ่ต้นหอมนะคะ แล้วก็แตงกวานะคะ มาทำเครื่องเคียงตัวนี้นะคะ โออีโชมูชิมนะคะ ไปทำกันเลยจ้า ตอนแรกนะคะ เราก็นำมาหั่นก่อนนะคะ นำ นำโอโออีหรือเขาเรียกว่าแตงกวาเนาะ ภาษาเกาหลีเรียกว่าโออีนะคะ นำมาหั่นเป็นแว่นนะคะ แล้วก็พานะคะ ต้นหอมเกาหลีนะคะ เขาเรียกว่าพานะคะ ก็มาหั่นเป็นแว่นเหมือนกันค่ะ หั่นเป็นแว่นก่อนนะคะ โออีนะคะ ก็หั่นเป็นแว่นเหมือนกันนะคะ เหมือนแว่นแบบนี้เลยค่ะ แว่นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ ใส่ในนี้นะคะ เพื่อที่จะปรุงนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ผสมนะคะก็ใส่กดชูการูลงไปนะคะ อันนี้ก็คือพริกป่นเกาหลีนะคะ กดชูการู ตามด้วยน้ำตาลนะคะ หรือซอนทัง ภาษาเกาหลีเรียกน้ำตาลว่าซอนทังนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะใส่คันจังลงไปนะคะ หรือซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวบ้านเราเนาะ แต่ว่าเกาหลีเขาเรียกว่าคันจังนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่คันจังลงไป จากนั้นนะคะใส่เกลือลงไปนะคะ กดนะคะ กดโชกึมนะคะ โชกึมก็เกลือนะคะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ เกลืออันนี้เป็นเกลือแบบว่าปรุงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีความนัวความเค็มอยู่ในนี้นะคะ นะคะใส่ชิคโชลงไปนะคะ ชิคโชลงไปก็ชิคโชภาษาไทยก็น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่ทงเกหรืองาคั่วตบท้ายลงไปนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ทงเก แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ชิมนะคะตามรสปากของแต่ละคนค่ะ บางคนก็ชอบหวาน บางคนก็ชอบเปรี้ยวนะคะ รสประมาณนี้นะคะ
จะชิมนะคะว่ารสชาติโอเคหรือเปล่า อืม พอดีค่ะ ไม่เค็มมากนะคะ รสชาติมันจะแบบว่าหอมคันจังหรือซอสซีอิ๊วขาวนะคะ กรอบมากเลยค่ะ อืม โอเคค่ะ รสชาติใช้ได้ค่ะ ไม่เค็มมากนะคะ รสชาติกลางๆนะคะ หนูทำรสชาติกลางๆนะคะ แต่ละคนนะคะก็ปรุงรสตามตามรสปากของแต่ละคนเลยนะคะ บางคนก็ชอบหวาน บางคนก็ชอบเปรี้ยวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จัดใส่จัดใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า
นะคะ เครื่องเคียงเกาหลีนะคะ ชื่อว่า โอ อี โชมุกชิมนะคะ นี่นะคะ เครื่องเคียงเกาหลี พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ